อ๋อมานี่ครับ
อ่าฮะหมดหรือยังเนี่ย
จุดชมวิวนี่มาอย่างวะเนี่ย
มาแล้ว มาหมดแล้วเนี่ย
มาแล้วเหรอผมเห็นคุณวิ่งเข้าประตูเฉยเลยแล้วประตูในห้องนอน โอ้เห็นห้องนอนไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โห มาแล้วไม่ใช่เหรอมาตรงเนี้ย
เนี่ยครับ เป็นจุดอ่า อะไรไม่รู้เหมือนกันชมวิว
<laughs> ไปไปกันต่อเถอะ
แม่งแถวทั่วทั้งบ้านจะได้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ที่ไหนต่อดี มีอะไรบ้างกำลังสร้างสดๆร้อนๆเลยเนี่ย ไม่ได้ใช้อะไร ไม่ได้ไม่เสกอะไรเลยนะครับ ก็สร้างกันสดๆไปเลย
อืมแหลก ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรยิ่งใหญ่อะไรบ้างหรอก
ครับมาครับ เออ
<laughs> ก็ ถ้ามีอะไรติชมการ
อ่า
รีวิวครั้งนี้ก็บอกได้นะครับ ข้างล่างเลยครับ แล้วก็จะนำไปปรับปรุง
เอ เอ เจ
เอ เจ ชักเล่นดีไม่ดีไม่ใช่เหรอ
เอ เจ ดี วี ดี สเก็ตนี่ผม ทิ้งไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ไม่ไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะครับ
สเก็ต
อันนี้ก็ออกไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะครับ
<laughs>
เนี่ย
ผมว่ามันชักจะอะไรเกินไปแล้วล่ะ ทำไมเราไม่ทำประตูต่อให้กับบ้านคุณตีกับคุณซุนล่ะครับ
นะต่อให้กับบ้านนะครับ
ไม่ใช่